สวัสดีครับ เราไม่ได้เจอกันนานนะครับผมเราก็จะไป ตอนนี้มีเหตุการณ์ตอนแสงมีเหตุการณ์งูอยู่บนต้นไม้ นะครับผมเลยจะต้องนี่ หนังสติ๊ก หาลูกกระสุนกัน นี่แหล่งลูกกระสุนของเรานะครับทุกคน อุ๊ย โอ้ นี่ลูกกระสุนเราต้องไปจัดการงูแล้วครับผม ก็จริงๆไม่กล้าหรอกแต่อยากรู้ว่าเราจะแม่นไหม แล้วสุดเหมือนกันจริงๆเลย งูอยู่นู่นโอ้ยเจ็บ ยายมันอยู่ไหม ยิงได้เหรอ แล้วจะมันตกลงมา ไกลๆให้หน่อย มันบังต้นไม้บัง
หมดแล้วเลย
หมดแล้วเราเอาต้นนี้
เอามาลูกเดียวก็ได้ งูยังไม่ขยับเลย
งูไม่ขยับเลยอะ
เอามาไป
เอามาก่อน นี่กระโดดสูงมาก เราต้องเอาไว้หลายๆลูกก่อนนะเพราะว่า ขี้เกียจมาเก็บอะ ที่ไหนอะ โอ้โหนี่ก็สูงเกิน อ่ะก่อน ขอโทรศัพท์ไว้ก่อนนะ ไม่ถึง โอ้โหมันก็สูงเกินไปแล้ว โอ้ยเอาอย่างไรถึง นี่ไง นี่ครบแล้ว2ลูก ลุย กลับไปที่ต้นมะขาม นี่เรามี2ลูกแล้วทุกคนตอนนี้ ต้องมีสักลูกที่โดน แล้วมันจะตกไหมเนี่ยยาย ถ่ายให้มันเดินถ่ายบนกระโปรง ต้องเปิดได้ลูกเล็กเอ้ยต้องเปิดได้ลูกใหญ่ก่อน เกิดตก วิ่งนะ ตก เอา เข้าไปลึกกว่าเดิม เอา หายไปแล้ว เอา ไม่ตก ครับทุกคนเราสามารถกำจัดงูได้ก็ขอคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแบบเร็วๆเลย บายนะทุกคนงูหายไปแล้ว